สำหรับวันนี้มาดูข่าวดี โดยธนาคารออมสินได้เตรียมระดมปล่อยสินเชื่อเป็นเงินกู้รายวัน เพื่อนำคนไทยฝ่าพิษโควิด-19 รายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ โดยล่าสุด นายวิทัย รัตนากร ผู้ปลุกปั้นออมสินธนาคารเพื่อสังคม ทั้งแทรกแซงกลไก ตลาดดอกเบี้ย กดให้ต่ำลง เปิดโอกาสให้คนไม่เคยกู้เงิน มีโอกาสกู้เงิน ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน เดินหน้าสร้างอาชีพ รับมือคนตกงานจากพิษโควิด-19 โดยเตรียมเปิดตัวโครงการปล่อยให้กู้เป็นรายวัน โดยจะยกสาขาธนาคารไว้บนมือถือ ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo เพื่ออำนวยความสะดวกทั้งปล่อยกู้ ผ่อนชำระ และตรวจสอบสถานะ โดยนายวิทัย รัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ได้เปิดเผยว่าในระยะ 1 ปีที่ทำงานในตำแหน่งผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ได้ทำงานอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ เพื่อช่วยให้ประชาชนที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุน ได้เข้าถึงแหล่งเงิน เพื่อนำเงินที่ขอกู้ได้ไปต่อยอด ยกระดับความเป็นอยู่ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เป็นไปตามวิสัยทัศน์ที่ได้นำเสนอไว้ก่อนหน้านี้ ด้วยความมุ่งมั่นจะทำให้ธนาคารเป็นธนาคารเพื่อสังคม หรือ Social Bank เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเป็นธรรมในสังคม โดย 1 ปีที่ผ่านมา คุณวิทัยได้ทำให้คนฐานรากได้เข้าถึงแหล่งเงิน ด้วยการสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ รวม 3 ล้านราย โดย 2,400,000 ราย ได้อนุมัติสินเชื่อให้ โดยไม่คำนึงถึงหลักเกณฑ์เป็นหลัก บางรายไม่เคยกู้เงิน ไม่มีเครดิต ไม่มีประวัติทางการเงินใดๆ แต่ก็กล้าที่จะปล่อยสินเชื่อให้กลุ่มคนเหล่านี้ เพราะต้องการช่วยเหลือและเสริมสภาพคล่องทางการเงินให้ เพราะเชื่อมั่นว่าเมื่อลูกค้ามีเงิน ก็จะนำเงินมาชำระหนี้ตามเงื่อนไขที่ได้ตกลงกัน โดยที่ผ่านมามีลูกค้าหลายรายชำระหนี้เงินกู้ตามเงื่อนไขเวลาที่กำหนดไว้เป็นจำนวนมาก มีเพียงส่วนน้อยที่ยังไม่ได้ชำระหนี้เงินกู้ ซึ่งคุณวิทัยก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปสร้างความเข้าใจเรื่องการผ่อนชำระ เพื่อมิให้เสียประวัติการกู้ยืมเงิน และสำหรับการช่วยเหลือกลุ่มฐานรากให้เข้าถึงแหล่งทุน ธนาคารได้มีการออกแพ็กเกจการกู้เงินหลากหลายกลุ่ม เช่น อาชีพอิสระ สามารถกู้ได้รายละ 10,000 บาท ผู้ที่มีรายได้ประจำ รายละ 50,000 บาท ลูกค้าของกลุ่มเสริมพลังฐานราก รายละ 10,000 บาท เงินกู้สู้ภัยโควิด 10,000 บาท ขณะที่ SME ก็ได้ออกโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ซอฟท์โลน ภายใต้โครงการมีที่มีเงิน เพื่อช่วยเหลือ SME ทั่วไป และธุรกิจท่องเที่ยว โดยล่าสุดได้ปล่อยสินเชื่อรวม 18,000 ราย เป็นวงเงินกว่า 155,700 ล้านบาท ซึ่งการปล่อยสินเชื่อในภาวะโควิด-19 ต้องทำด้วยความระมัดระวัง มิให้เกิดปัญหาหนี้เสียหรือ NPL แต่ธนาคารก็ต้องปล่อยสินเชื่อให้กลุ่มธุรกิจที่เดือดร้อน โดยไม่ได้วิเคราะห์ผลทางธุรกิจมากนัก ไม่ได้ตรวจสอบกฎเกณฑ์รายได้ เพราะหากต้องวิเคราะห์รายได้ก็ไม่สามารถปล่อยกู้ได้ อาทิธุรกิจท่องเที่ยวไม่มีรายได้ แต่ก็ต้องปล่อยกู้เพื่อให้มีเงินหมุนเวียนในธุรกิจนำไปจ้างงาน แม้เป็นเงินที่ไม่มากนัก แต่ก็ช่วยเหลือหล่อเลี้ยงกิจการได้ระยะหนึ่ง โดยทั้งนี้นอกจากจะช่วยเหลือด้วยการปล่อยสินเชื่อแล้ว ธนาคารยังมีมาตรการผ่อนปรนการชำระหนี้ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาหนี้เสีย ลูกค้าเสียประวัติ ด้วยการออกมาตรการลด พักชำระหนี้ ที่มีทั้งพักชำระเงินต้น พักและลดดอกเบี้ย เป็นเวลา 3-12 เดือน โดยมีรายการให้ลูกค้าเลือกผ่อนชำระได้ตามความสมัครใจ ที่สำคัญมาตรการดังกล่าวในระยะ 6 เดือนที่ผ่านมา ยังไม่มีลูกค้าผิดนัดชำระ และมีลูกค้าเข้าร่วมโครงการ 700,000 ราย เป็นวงเงิน 360,000 ล้านบาท โดยขณะเดียวกันในแผนยุทธศาสตร์การสร้างความเป็นธรรมให้สังคม ในฐานะเป็นธนาคารของรัฐ ทำให้ธนาคารต้องเป็นกลไกแทรกแซงตลาด อัตราดอกเบี้ยให้ลดต่ำลง โดยที่ผ่านมาถือว่าดำเนินการได้ในระดับหนึ่งแล้ว และจะยังคงเป็นกลไกแทรกแซงตลาดดอกเบี้ยไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความเป็นธรรม โดยเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ธนาคารได้ร่วมมือกับบริษัทศรีสวัสดิ์จำกัดมหาชน ร่วมทุนตั้งบริษัทเงินสดทันใจจำกัด เพื่อรับจำนำทะเบียนรถยนต์ เพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุน ได้รับการคิดดอกเบี้ยที่เป็นธรรม อยู่ที่ 14.99% ต่อปี ถือว่าต่ำที่สุดในประวัติการณ์ ต่ำกว่าดอกเบี้ยในตลาดขณะนี้ที่ระดับ 24-28% ต่อปี และนอกจากภารกิจปล่อยสินเชื่อให้คนฐานรากแล้ว หากโควิด-19 คลี่คลายลง ธนาคารจะเร่งเดินหน้าสร้างอาชีพให้กับประชาชนที่ตกงาน โดยร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา เปิดอบรมอาชีพสร้างงานสร้างรายได้ เช่น ช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ ช่างเสริมสวย ร้านอาหาร และอื่นๆที่สามารถสร้างอาชีพได้ ซึ่งธนาคารจะปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำ เพื่อนำเงินไปสร้างอาชีพ รายละไม่เกิน 30,000 ถึง 50,000 บาท และผ่อนชำระเป็นรายวัน ทำให้เป็นการช่วยแก้ปัญหาหนี้นอกระบบได้ในระดับหนึ่ง โดยเป้าหมายต่อไปจะเปิดโครงการปล่อยสินเชื่อประเภทให้กู้เป็นรายวันในเร็วๆนี้ด้วย โดยการสร้างอาชีพควบคู่ไปกับการปล่อยสินเชื่อต้องทำอย่างจริงจัง เพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรม เพราะเชื่อว่าหลังโควิด-19 คลี่คลาย จะมีคนตกงานจำนวนหนึ่ง และธนาคารก็จะเกาะติดการสร้างอาชีพแบบถึงลูกถึงคน ว่าผู้ที่มาขอกู้จะต้องกู้เงินไปเพื่อสร้างอาชีพจริงๆ แม้ว่าหากมีการจัดฝึกอบรมเพื่อปูพื้นฐานอาชีพ 100 คน อาจจะได้คนที่ทำจริงไม่กี่คนก็จะต้องทำ เพราะเชื่อมั่นว่าจะสามารถต่อยอดสร้างงาน สร้างรายได้ ก่อให้เกิดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจชุมชนได้ โดยขณะเดียวกัน วิกฤตโควิด-19 ที่เกิดขึ้น เทคโนโลยีดิจิทัลเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องนำมาใช้และพัฒนาเพื่อยกระดับการให้บริการ ลดการเดินทางไปติดต่อธุรกรรมที่สาขาของลูกค้าเพื่อลดความเสี่ยง โดยล่าสุดธนาคารได้พัฒนาแอปพลิเคชัน MyMo เพื่อรองรับการทำธุรกรรมของลูกค้า เสมือนว่าไปทำธุรกรรมที่สาขาธนาคาร โดยจะพัฒนาให้ง่ายและสะดวกกับผู้ใช้งาน เหมือนยกสาขาธนาคารไว้บนมือถือ และที่ผ่านมา MyMo ก็สามารถปรับแผนการชำระหนี้ได้รวม 400,000 ราย และปล่อยสินเชื่อเกือบ 1 ล้านราย โดยธนาคารจะเร่งพัฒนาระบบให้ดียิ่งขึ้นไป เพื่อรองรับจำนวนลูกค้าที่เพิ่มขึ้น และปัจจุบันลูกค้าก็สามารถยื่นกู้ ผ่อนชำระ ตรวจสอบสถานะผ่านแอป MyMo โดยถ้าเราสามารถให้ลูกค้าทำธุรกรรมบนแอป MyMo ได้ทุกๆบริการ ก็จะช่วยลดต้นทุนการดำเนินงานของธนาคาร ต้นทุนที่ลดลงก็สามารถไปลดดอกเบี้ยให้กับลูกค้าได้ เพราะคุณวิทัยมีเป้าหมายที่จะเป็นธนาคารเพื่อสังคม ต้องเป็นกลไกในการลดดอกเบี้ยด้วย โดยคุณวิทัยเชื่อว่าเทคโนโลยีดิจิทัลจะเป็นตัวช่วยในการยกระดับบริการของธนาคารออมสิน
สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ